วัลลอฮ์ เรื่องจริงที่เกิดขึ้น เป็นอุทาหรณ์ให้ผมและพี่น้อง ผัวเมียคู่หนึ่ง ไม่มีตังค์ มีภาระต้องจ่าย ไม่มีอะไรเลย ทำยังไง ไอ้เมียก็ไม่มีผัวก็ไม่มีพี่น้องบอกอย่างเดียววันนี้ไม่มีที่พึ่งอะไรแล้วนอกจากอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ วัยรุ่นมันถามอาจารย์เวลาขอกับอัลลอฮ์ต้องพูดยังไงบอกมึงพูดอย่างที่มึงอยากพูด มึงไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นคำอัลลอฮ์อัลลอฮ์พูดอย่างที่ท่านอยากพูด สำคัญที่สุดคือออกจากหัวใจ ยาร็อบ ช่วยด้วยยาอัลลอฮ์ ช่วยด้วยยาอัลลอฮ์ วัลลอฮ์วัลลอฮิลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮุ สาบานต่ออัลลอฮ์พี่น้อง ผัวเมียไม่มีตังค์ทั้งคู่ วันหนึ่งคนมา ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนสนิทแบบโตมาด้วยกันนะครับ รู้จักกันไม่ถึงสี่เจอกันแค่ครั้งเดียว เจอกันสองครั้ง มาครั้งที่สามเยี่ยมเยียนเสียหรอ สุดท้ายคุยจบไปน้อง อัลลอฮฺอักบัร แกหยิบทองคำห้าบาทยื่นให้ วัลลอฮ์ ผมพูดด้วยนามของอัลลอฮ์ ห้าบาทพี่น้องตกบาทละสามหมื่นกว่า ยากไหม พ่อแม่ได้ไหม อาลุงป้าน้าอาได้ไหมไม่ลิวะใจละ เอาไปเลย เจอสามครั้งเราให้เลยท่านให้ได้หรือไม่กับลูกท่าน กับพี่ท่าน กับน้องท่าน เขาให้โดยไม่มีอะไรเลยไม่ลงในเฟซ ไม่โชว์โซเชียล อินชาอัลลอฮ์อิคลาส ผัวบอกมีอะไรว่าเห็นหรือยัง ริสกี ดุนยา อยู่กับเจ้าของเอาของไม่ทิ้ง ยาอัลลอฮ์ ไปไม่ถึงนึก ไม่ถึงกี่วันพี่น้องอัลลอฮ์เพิ่มมาอีก จังหวะไม่มีตัง เอาไปอีกสองบาท ทั้งหมดเจ็ดบาทคิดเป็นราคาประมาณสองแสนกว่าบาท ให้แบบไม่มีพันธะใดๆทั้งสิ้น ผัวบอกเมียเมียบอกผัวอย่างเดียวที่เราทำได้นี่คือการทดสอบอัลลอฮ์ฮาซามินฟัฎลิร็อบบี อัลลอฮ์จะดู ชุกรหรือกุฟร ยอมรับในความยิ่งใหญ่อัลลอฮ์หรือยัง สยบหรือยัง ยอมหรือยัง เชื่อมั่นหรือยัง ตอมานีนะหรือยัง เข้าใจหรือยังว่าดุนยาของใคร จึงไม่แปลกอัลลอฮ์บอกมุมินลาตะคอฟุ เจ้าอย่ากลัวนบีมูซาอะลัยฮิสสลามไปเจอผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดณเวลานั้นฟิรอุนละนะตุลลอฮ์อะลัยฮิ ยาร็อบ ฉันกลัวว่าเขาจะทำร้าย ลาตะคอฟะ อย่ากลัวมูซาและฮารูน อินนะนีมะอะกุมาอัสมะวะอาราข้าอยู่กับเจ้าทั้งสองข้าได้ยินและเห็นทั้งหมด ยาอัลลอฮ์วันนี้อยากให้พี่น้องเชื่อมั่น อยากให้พี่น้องยาเกน อยากให้พี่น้องมั่นใจ ดุนยาเป็นของท่าน ขิดมัตท่านรับใช้ท่านจงอย่ารับใช้ดุนยา